สวัสดีนะครับผม เจอกันรอบบ่ายๆ จักหน่อยครับ มื้อนี้ก็เข้าป่ารอบบ่ายเด้อครับ มื้อเช้าก็ไปอีกฟากฝั่งของเชียงคำมาพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาหาเก็บแถวๆ บ้านบ่าวรถครับ แถวบ้านเนินบ่ บ่าวรถ อันนี้แถวใดที่เฮามานี่ บ่าวหลวง นี่ก็มากับบ่าวรถนะครับ สาวนิดกับสาวจิมเขาขายเห็ดอยู่บ้านพี่น้อง เก็บเห็ดมารอบเช้ารอบบ่ายก็เลยมาขายครับ ก็เลยมาสองคนครับผม มากับบ่าวรถ มาย่างกินลมชมวิวครับ มาก็พ้อเห็ดละโงกดอกหนึ่งพี่น้อง กำลังงามๆ เลยครับ เห็นบ่ นี่ โอ้ ขาวครับ จุ่ม
มันมีไข่อยู่
ส่ำนี้กำลังขายดีนะครับ ส่ำนี้ ตัวนี้ที่บ่สูงปานใดนะครับ กำลังย่างม่วนๆ ครับ กำลังพอย่างดีๆ โอ้ ฮอยเขาย่างจนหมดมุ่นเบิดแล้วครับ แล้วก็ลุ้นนำกันครับว่าสิได้พอได้ไปขายตื่มบ่ครับมื้อนี้ มากับบ่าวรถนะครับ ตะกร้าผู้ละใบ ผู้ใดสิหมานกว่ากัน โอ้ บ่าวรถก็มาพ้อละโงกเหลือง
นำแล้ว สองแต้ม
สองแต้มแล้วก็นำแล้ว
โอ้
ดอกใหญ่เด้เนาะ
หนาอยู่เด้เนาะ
หนาอยู่ เขาบ่เยอะ มีดใหม่ มีดใหม่เก่าเก็บ
โอ้ ดวงนี้คือสิบ่เข้า
นะครับ ลุ้นกันเรื่อยๆ ครับผม ว่าสิค่ำเนาะ ตอนนี้จักโมงแล้วบุนี่ เท่าไหร่กันบ่
ไอ้
อ่านไปไปก่อน
เออ เอาไป
ไข่ละโงกเหลือง เห็ดผึ้งสาดนะครับ ไก่ป่าเป็นฝูงเลยพี่น้อง โอ้ย ไปแล้ว เหลืองพี่น้อง ดอกงามเลยเนาะ
คือหลงเดียเขานี่ เนาะ
เขาบ่เห็นเด้ไข่มัน
โอ้หัวหลุดใจ โอ้ย มือหนักโคตรบ่ฮะ
เป็นไข่เขาบ่เห็น
มือหนักโคตร บายเฮ็ดได้ซื้อหัวเห็ดก็หล่อนหั่น
ขาวครับ
โอ้
พี่น้อง เห็ดผึ้งครับ
ห่วย เออ ไอ้คือบ่ได้เอาโทรศัพท์มานำเนาะ คิดแล้ว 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 เรานี้ งานละสองเท่าอีก
อันนี้เห็ดเก็บสองคนเด้อครับ
เฮ้ย
ของบ่าวรถต่างหาก ของผมต่างหาก แต่ว่าผมเป็นคนถ่ายลงคลิปผู้เดียวนะ
เหนียวเลย ลุงเอาเต็มๆเลยมาเนี่ย บอกน้ำขานะ
แต่พวกคนเมืองเขาบอกเนาะ เขาถอดออกเนาะ ถอดทิ่ม ถอดทิ่มเลย
แม่น
คนอีสานนี่ก็ไปเบิดเลย
แม่ เริ่มแล้วเด้ ใกล้สิได้แล้วถ้วยหนึ่ง ถึงเขา
ถึงเขา ละโงกขาว ยุ่งไหม
เพียบเลย
ยุงหลายคัก บ่มีดอกบานเนาะ ยามแลงเนาะ
แม่น
แต่ว่ายุงหลายคักพี่น้องเอ้ย
ดอกบานเข้าไปหมดแล้ว
เออ ดอกบานไปหมดแล้ว
บ่ได้จุ่มเลย 50 บาทเลย
ผึ้งพี่น้อง ผึ้งเข้า ผึ้งเข้าเด้อครับ
งูวะ มันเป็นงูวะ
ไข่สองไข่นี่เลย ละโงกเหลือง
เริ่มออก
ว่าอยู่
แล้วว่าเดี๋ยวต้อง
ออกริมน้ำสวยแท้ เห็ดละโงกดอกนี่ไหม รถ ออกริมคลองเลย เห็ดละโงกออกริมคลองซะดอก เห็ดมันปู เห็ดมันปูนี่ถืกฝนเนี่ยเป็นทรงอยากเปื่อยเลยเนาะ
แม่นเลย
เปื่อยไว โอ้ เสียงปวก เสียงปวกเขา โอ้ หมู่เนาะ
โอ้ เสียดายถืกฝนเนาะ ล้างยากๆ นี่
ถืกฝนแล้วมันจะเปื่อย
เอา
ลักษณะคือเห็ดกระด้าง คือกันกับเห็ดขอนแหละพี่น้อง เห็ดตัวนี้
แม่น
เห็ดข้าวเปียกเนี่ย ดอกใหญ่ครับ อันนี้เห็ดจิตะโรยเอาบ่
บ่
แต่อยู่นี่เขาบ่เอาเนาะ จิตะโรยเนาะ ถ้าอยู่อีสานนี่ฟาดเรียบครับ
อันนี้เขาเรียบๆ อันนี้เลย
เนาะ โอ้ ฟ้าฮ้องว้าย ได้ยินเสียงฟ้าบ่เนาะพี่น้อง สงสัยสิได้ออก
ออกป่าแล้ว
ออกป่าแล้วเด้อครับ ออกป่าหมายถึงออกกลับบ้านเด้อครับ บ่ออกป่าคือว่าเด้ สองคนก็ได้พอแกงอยู่ครับมื้อนี้ พี่น้อง เห็ดข้าวเปียกดอกใหญ่ๆ ครับ โอ้ พี่น้องได้ยินบ่น้อครับ เสียงฟ้าไหม เอามาพอละโงกพี่น้อง ออกงามๆ เลยครับ ฝนก็ตกแฮงเลยครับ กะสิย่างออกไปเรื่อย เก็บออกไปเรื่อยครับ พี่น้อง เห็ดข้าวแป้งครับ ดอกใหญ่ครับ เก็บตามสายฝนเลยเด้อครับมื้อนี้ แป้งครับ ดอกใหญ่ครับ โอ้ ละโงกเหลืองพี่น้อง เป็นไข่ ถืกฝน ที่ละละโงกไหมล่ะ ละโงก ละโงกเหลือง
นะ
เออ
เอาไปเก็บก็ได้ครับ
ฮะ เออ เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว นี่พี่น้อง เก็บลุยฝนด้วยครับมื้อนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย ไป โอ้ ฝนตกแฮงครับพี่น้อง ออกไปกับบ่ทันครับ กับปล่อยเปียกเลยบัดทีนี้ โอ้ ไข่ใหญ่แท้
อีด เอ้ย มีดจักบาทนะ
ไอ้มีด มีดอยู่หม่องใดเนาะ มีดเนี่ย
ปวดหัวไข่
เออ
เบิ่ง
บ่ถ่ายแน่ บ่ถ่ายแน่เด้อพี่น้อง ฝนมันตกครับ โอ้ ละโงกเหลืองเลยเนาะ
แน่นอนเลย หลัก
เดินกับบานพี่เนาะ โอ้ ดอกใหญ่เด้อละโงกเหลืองตัวนี้
ยืนเต็มๆ เลยแล้วมือเนาะ มันกำลังออกเลย
แม่นบ่ มันเขาเก็บไปแล้ว
หึ มันก็เป็นไข่อยู่เด้ลุง
เดี๋ยว
มาทางนี้มันเป็นไข่อยู่เด้
เออ แม่น
นี่กำลังเห็นเนี่ย แม่นบ่ เอาไปทางผุ้นบ่เห็น บ่เห็นปานใด
เออ มันเป็นไข่หน่อยๆ อยู่
เออ
หมานแล้วพี่น้อง หมานทั้งสองอยู่เด้อครับ เห็ดข้าวแป้งดอกใหญ่ครับ เห็ดข้าวแป้งแม่ โอ้ เห็ดที่เป็นมุนๆ จักหน่อยเด้อครับ ฝนมันตก
อยู่เต็มที่ พี่น้อง
ฝนค่อนข้างตกแฮงเด้อครับ
โงกเหลืองแล้วเนาะ
โงกเหลืองแล้ว ฝนตกหนักเด้อพี่น้องวันนี้
ลุยอย่างเต็มที่
ลุย ลุยอย่างเดียว เดี๋ยวก็เดินออกไปเรื่อยครับ เดินออกไปรถเรื่อยๆ แหละ เพราะว่าจั่งใดก็เปียกแล้วเนาะเฮาเนาะ ก็บ่เปียกครับ ใส่ชุดกันฝนอยู่
แม่น
ก็เลยออกไปเรื่อยครับ ออกไปหารถ เดี๋ยวพี่น้องว่าคือสู้คักแท้ใช่ปะ
เต็มที่นะ
เออ แต่ว่าก็สู้อยู่แล้วครับ มาไกล
หารถได้ครับเนี่ย
เออ มาไกลเด้เนาะ มาจากบุรีรัมย์มานี่มาไกลครับ ฝนตกฟ้าฮ้องก็สู้ เพื่อย่านบ่ได้คลิปลงให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม ปวกพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ เลยครับ ผมสิวางใส่ตะกร้าไปก่อนเด้อครับ จุ่มเห็ดข้าวแป้ง เห็ดข้าวแป้งกะดอกงามเลยพี่น้อง ฝนก็เริ่มซาแล้วล่ะครับ ถ้ามาตะเว็นกว่านี้ น่าจะได้เห็ดหลายอยู่พี่น้อง เห็ดละโงกอยู่นี่เอง ดอกหนึ่งไปไสล่ะ ตาลายแล้วพี่น้อง เจอแล้วละโงกขาว ดอกบ่ใหญ่ปานใดเด้อ ลงฮอดตีนดอย ฝนก็เริ่มหยุดแล้วล่ะครับ เริ่มซาๆ แล้ว พอดีกับค่ำล่ะพี่น้อง โอ้ย ฝนบ่น่าตกเลย เปียกฝนทุกมื้อเลยครับ มื้อเช้านี่ก็เปียก รอบเช้ารอบนี่ก็เปียก บ่าวรถก็ออกไปก่อนแล้วครับ ป่าลำไยเลยพี่น้อง โอ้ ฮอยเขาเก็บเห็ด ทางโพนนี่ฮอยเขาเก็บเห็ด ไอ้เห็ดไข่ครับ รัฐบาลเพิ่นบ่ฮู้เคลียร์เห็ด ฮู้เคลียร์กันพี่น้อง โอ้ย ไปละทางลงผม ป่าลำไยเด้อครับ รถมาจอดในสวนลำไยครับ โอ้ แต่หน่วยใหญ่เลยพี่น้อง อยากบ่น้อครับลำไยนี่ อยากก็กินบ่ได้ครับ บ่แม่นของผมคือกัน ผมถ่ายของเพิ่น <laughs> ผมก็บ่กล้ากินคือกัน ถ่ายซื่อ ถ้าเห็นเจ้าของเพิ่นก็สิขอซื้ออยู่ดอกครับ บ่เห็นเจ้าของเพิ่น งามๆ พี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ หม่องบ้านเฮาบ่มีเนาะครับ แถวอีสานก็มีแต่หน่วยสิบ่งามจังซี่พี่น้อง งามเลยครับ ลงมาฮอดตีนดอยก็ฝนก็เซาพอดี ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ ดกคัก เบิ่ง ดกแฮง ดกคักดกแน่พี่น้อง ของแซ่บเอิ้นหาแต่พี่น้องเด้อบัดทีนี้ ฮะ หน่วยเป็นพวงเป็นพวงอยู่พี่ นี่ก็พี่น้องมาสองคนกับบ่าวรถกะในเนี่ยอยู่ครับนี่ ไปแกงใส่กันพอดีเนาะเฮาเนาะ
เนาะ ดีเลย แกงแลงก็ดีเลย
เห็ด พี่น้องเอ้ย เห็ดแป้งจะดอกใหญ่เนาะ
เอ้ย
ได้เห็ดปวกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง
ครับ เห็ดปวกนะ
ปวกดอกหนึ่ง
ขายาวๆ เนาะ
เป็นเมือกๆ เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันฝนครับ <laughs> เดี๋ยวก็เข้าบ้านก่อนเด้อครับ ค่ำแล้ว เฮาก็มาเก็บได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ
แม่น
เดี๋ยวก็เข้าบ้านก่อนครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง ก็เป็นเมื่อยๆ ครับมื้อนี้ สองคลิป <laughs> สอง โอ้ หลายปลาเนาะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ